เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวัง
น้ำขิงได้บุญนะเนี่ยไม่ต้องปล่อยนกปล่อยปลาระดับเราเนี่ยต้องปล่อยไก่
โอ้ นี่มีรูปท่านประธานเต็มมือถือขนาดนี้เนี่ยแล้วเอาแต่รูปผู้ช่วยท่านประธานมาให้น้ำขิงดู โอ้ยถ้างั้นป่านนี้น้ำขิงก็รู้จักท่านประธานไปแล้ว
โอ้ยเขาก็รู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมืองนั่นแหละน้ำขิงคุณพายุเนี่ยเขาดังจะตาย ติดหนึ่งในห้าสิบมหาเศรษฐีที่หนุ่มและรวยระดับประเทศ น้ำขิงนั่นแหละไปอยู่ที่ไหนมา
อยู่พะเยาไงจบจากบ้านนอกใครจะไปรู้จักเล่า
โอ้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  นี่ ทำอย่างกับว่าเรากับเขาเนี่ยจะได้เจอกันง่ายๆซะที่ไหน คุณพายุเนี่ยเขาอยู่ตั้งบนนู่น ส่วนเราก็แค่มดปลวก ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ
ก็จริง
ความจริงอ่ะท่านประธานเขาก็ให้น้ำขิงหยุดงานเองไม่ใช่หรอ น้ำขิงน่าจะหยุดพักผ่อนนะ
โอ้ยแค่ให้เลือดเรื่องขี้ปะติ๋วน้ำขิงแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ก็ดีนะ น้ำขิงได้ทำบุญโดยการให้เลือด ไม่แน่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาหาน้ำขิงก็ได้
นี่แม่น้ำขิง ตัวเลขเมื่อวานยังไม่เสร็จอีกเหรอจ๊ะนี่มันเลทมากแล้วนะ
น้ำขิงทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ฝากตั้งโอเอาไปให้พี่จิตรแล้วด้วยค่ะ
นี่เธอจะโบยให้คนที่โดนไล่ออกไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
ตั้งโอไม่อยู่แล้วเหรอคะ
ส่งงานให้พี่ก่อนเที่ยงพี่เตือนเธอแล้วนะ ว่าบริษัทเราอะเข้มงวดขนาดไหนถ้าเธอทำให้แผนกเราเดือดร้อนเธอไม่ผ่านโปรแน่ๆ เอ้าหาแฟ้มเอกสารสิ
ค่ะ
ยืนงงอยู่ได้
ค่ะพี่จิตรค่ะ
งงงง
พี่จิตรขา ดื่มน้ำก่อนค่ะดุเด็กใหม่คอแห้งหมดแล้วค่ะ
ผมนี่ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับว่าเข้ามาทำงานได้ยังไงจบมาจากมอไม่ดังเกรดไม่ดีทำงานยังสับเพ่าอีกครับ
สงสัยจะเส้นเข้ามาค่ะ
หนูอะเหนื่อยใจแทนพี่จิตรจริงๆเลยนะคะ
ไม่ทำการทำงานกันเหรอจ๊ะมายืนเมาส์อะไรกัน
ไม่ไปทำงานนะ งานเยอะแล้วเนี่ย
ทำไงดี หรือฉันจะไม่ผ่านโปรจริงๆ คุณงามความดีที่ให้เลือดน้องสาวท่านประธานจะโดนบันดาลให้ฉันผ่านโปรไหมเนี่ย ว่า เราได้งานที่นี่เพราะ
เดี๋ยวนะ เขาต้องกรอกกรุ๊ปเลือดด้วยเหรอน้ำขิง
พี่จิตรคะ
ว่าไง
หนูเจอเอกสารแล้วค่ะพอดีว่าตั้งอกไปลืมไว้บนเครื่องซีล็อกอะค่ะ
พี่จิตรคะ คุณลินดาเลยค่ะท่านประธานมาทำอะไรที่นี่อะคะ
พี่จิตรคะ คนไหนชื่อคุณอาทิตยาคะ
ทำงานพลาดนิดเดียว รู้ถึงหน้าประธานเลยเหรอเนี่ย ตายแผล หนูหนูเองค่ะ โถ ยังไม่ทันได้กินข้าวก็มาไล่คนออกแบบนี้ กลับไปจะกินลงไหมเนี่ย หนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะพยายามให้มากกว่านี้มากๆมากๆเลยค่ะ นะคะนะคะ
อาหารกลางวันจากบอสค่ะ
ให้หนูเหรอคะ
ถ้าหนูชื่ออาทิตยาก็ใช่จ้ะ
มีกรุ๊ปเลือดหายากแบบน้ำขิงเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ อยากรู้แล้วอะว่าข้างในมีอะไร
คงจะเป็นอาหารที่หรูที่สุดแน่ๆเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เออ อาหารบำรุงเลือดทั้งนั้นเลยอ่ะ กะจะขุนไว้สูบเลือดอีกหรือเปล่านะ
แล้วยอมไหม
<laughs> ยอมสิ <laughs> กินเลยดีกว่า อุ้ย
น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
แต่มันก็หอมมากเลยนะ กินเลยกินเลย ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกันฉันไม่ได้